ขับรถหาอะไรวะ มึงมีตาหรือไงเดินกลางไปทั่วอย่างเงี้ยพ่อมันจะขอถนนเหรอ
แล้วมันไม่หนักหัวมึงหรือไงวะ
อ้าวไอ้นี่แม่ง
พอได้แล้วฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ
เลือกคบคนหน่อยนะคุณนะไม่ใช่เอาเด็กแว้นข้างถนนเนี่ย มาเป็นเพื่อนแบบนี้
นี่มึงจะ
ขอโทษด้วยนะคะ
แล้วอย่าได้เจอกันอีกเลยไอ้พวกกระจอก
โถ่ไอ้ข้อศอกหมามึงลงมาดิมึงเตะแม่งให้หน้าชาเลยมึงลงมาดิโอ้โห
ไอ้ขี้ข้าเอามือออกจากกระจกรถฉันสิ รถฉันน่ะแพง ถ้าเป็นรอยขึ้นมา คนจนๆอย่างแกจะมีปัญญาชดใช้เหรอ อี เอามือออกไปเลยนะอีที่รักช่วยฉันด้วยสิไอ้เอามือออกไปนะอี ไอ้เอามือออกไป ที่รัก
กูทำอะไรมึงหรือยัง มึงถึงได้เอามือสกปรกมาถูแล้วกูอย่างเงี้ย
ก็คุณขับรถมาทับไม้กวาดผมเอง
โอ้ไอ้เปรต มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยมึงไม่ยอมเอาออกเองมาโทษกูเนี่ยนะมึงเห็นรถมามึงก็ไม่กวาดออกดิแค่นี้ก็จบแล้ว บามาเหรอวะ
ต่อยสั่งสอนมันเลยค่ะที่รักมันจะได้เตรียมตัว
เอาเลย
ไปค่ะที่รัก สมน้ำหน้าไอ้คนกวาดถนนแล้วอย่าสะเอะมามีเรื่องกับคนรวยอย่างฉัน
เป็นคนจนนี่มันเหนื่อยจริง
ไปกันเถอะค่ะที่รักงานสิบล้านรอเราอยู่
ไปชุ่มคอดิ
ค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ผมขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนสองคนนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
อุ๊ยบริษัทนี้หรูจังเลยนะคะคุณ
อย่าทำให้ผมเสียหน้าล่ะ ผมต้องได้งานนี้ โอ้ยฮัลโหลว่าไงแม่ ฮะ เจ้าเงินอีกแล้วเหรอ ผมเพิ่งให้ไปห้าร้อยเองนะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะหมดแล้วเหรอ โหแม่ถ้าแม่อยากได้อ่ะแม่ก็ไปขอทานเองแล้วกัน โอเคนะ
ที่รักฉันอยากได้กระเป๋าใบนี้จังเลยอ่ะแสนกว่าบาทเอง
ได้ดิเดี๋ยวเสร็จงานนี้นะผมซื้อให้เลยเอาสิบใบไปเลย
เอ้ยขอบคุณนะใจดีจังเลยอะเสียขาเสียขา
อ้าว นี่มันในพวกกระจอกเมื่อเช้านี่หว่า
ฉันเป็นประธานบริษัท จบนะ
อ้าวงง งงอะดิพวกมึง เป็นไงล่ะซ่าดีนัก
ขอโทษนะครับท่านประธาน ถ้าผมรู้ว่าผมคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
เออเออฉันก็ขอโทษด้วยค่ะ
ครับ คุณตบผมทำไมเนี่ย
ก็คุณไปทำอะไรกับคนกวาดถนนไว้อะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปเที่ยวดูถูกคนอื่นปะ การกระทำของคุณอะ ต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก
เออผมขอโทษจริงๆครับผมจะปรับปรุงตัวนะครับผมสัญญา
ไหนเอกสารของคุณ
นี่ครับ
ฉันไม่ขอร่วมงานกับคุณ
ไอ้กระจอก
ถ้าคุณทำอะไรฉันแม้แต่นิดเดียว คุณไม่มีที่ยืนในสังคมแน่ ฉันจะทำให้คุณจมอยู่ใต้ตีนฉัน แล้วจำไว้ว่าอย่าสะเอะมามีเรื่องกับคนรวยอย่างฉัน
ไปไปไปเถอะ โอ้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ